มา สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้กวาดโคนสวนทุเรียนนะครับ กวาดโคนด้วยตัดหญ้าด้วยครับ พร้อมๆกันเลยเดตอนนี้ก็ตัดหญ้าอยู่ ตัดหญ้ากวาดโคนพร้อมกันเลยนะครับ ทุเรียนสาวปีแรกนะกำลังเอาดอก หัวหน้าโค้งมันก็ได้โหวับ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 อยู่นี่ ทุเรียนสวยนะครับ โอ้ ทีมงานเยอะมากครับผม ทุเรียนก็กำลังเป็นดอกนะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกทุเรียน อ่ะ ต้นนี้ดอกเยอะมากนะครับ โอ้ย ดอกกำลังออกนะต้นนี้นะ เห็นไหมทุกคน กำลังเป็นตีนหนูนะครับ นะ เยอะมากเลยนะ ออกทุกกิ่งเลยนะครับ ออกทุกกิ่งเลย ข้างบนด้วยนะ ทุเรียนปีแรกนะครับ ปีแรก ลำต้นก็ออกนะ ทุกกิ่งเลย ทุเรียนปีแรกครับ กำลังตัดหญ้ากวาดโคนอยู่ตอนนี้ โอ้ อันนี้ก็เป็นป่ายาง สวนทุเรียนแปลงนี้ไม่เยอะนะครับ ประมาณร้อยต้นนะแปลงนี้ ร้อยต้นเอง ทุเรียนปีแรก พอดีทำนะ ต้นไม่ใหญ่มากครับผม ออกดอกทุกต้นเลยนะ ต้นนี้ก็ออกด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูดอกแต่ละต้นแต่ละต้นนะ โอ้ แต่ว่าไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของเพื่อนนะ อ่า มากวาดโคนทุเรียนเพื่อนนะ ช่วยๆกันนะ นะ ดอก ต้นนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันนะ ทุกกิ่งเลยนะครับ ออกทุกต้นทุกกิ่งเลย โอ้โชคดีนะ ทุเรียนปีแรกออกเยอะ พาไปดูเรื่อยๆนะครับ ตามรับชมด้วยกันนะครับ โอ้ ต้นทุเรียนปีที่ห้านะครับ ปีนี้เป็นปีที่ห้าต้นทุเรียน ปีที่ห้านะครับ ลงสารได้เอาดอกได้เอาหมากได้นะ เร็วมากครับ ดอกเห็นไหมทุกคน แต่ว่าจะปลดแขนงนิดนึงนะ ดอกเยอะมากครับ ทุเรียนปีแรก แต่ว่าอยู่ใกล้ๆเขานะ อันนั้นก็เขานะทุกคนเห็นไหม จากนี่ไปเขานี่ประมาณหนึ่งกิโลนะ ประมาณนี้แหละ ตีนเขาเลยนะ สวนทุเรียนนะ นครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอท่าศาลาครับ สวนทุเรียน แปลงนี้อยู่ประมาณร้อยต้น เขาทำทั้งหมดสองแปลงนะครับ รวมๆก็สามร้อยกว่าต้นนะ แปลงหนึ่งสองร้อยต้นนะ แปลงหนึ่งร้อยกว่า ต้นนี้ก็ออกนะ ออกทุกต้นนะ ทุเรียนนะ โอ้ <coughs> ตอนนี้ก็ ถังฉีดยานะครับ เห็นไหม ถังฉีดยา ถังพันลิตร อืม นี่ก็น้ำนี่ท่อนะ ท่อนี่เห็นไหม ท่อลงมาก็เป็นบ่อน้ำครับ บ่อน้ำนี้มีปลาด้วยนะครับ สำหรับรถทุเรียน นะ ดูดขึ้น ปั๊มขึ้น ใส่ทุเรียนนะ นี่เห็นไหมทุกคน <coughs> แต่ว่าฝั่งนั้นเขากวาดโคลนเสร็จแล้วนะ ฝั่งนู้นนะ เห็นไหมทุกคน กวาดโคลนเสร็จแล้ว <coughs> สวยนะ ทุเรียนสวย ไป พาไปดูแปลงนู้นครับ พาไปดูเพื่อนที่กวาด โคลนอยู่ตอนนี้ โอ้ ก็น้ำกินนะครับ มีอะไรนะ เอ็มร้อย น้ำโคก โอ้ย เรียบร้อยครับ น้ำโคกด้วย น้ำกิน แดดร้อนๆนะครับ ตอนเที่ยงเที่ยงเลย ตอนนี้เที่ยงครึ่งครับ ตอนนี้ ไป ไปดู <coughs> อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังกวาดโคนอยู่นะ คนไม่เยอะนะ ประมาณห้าหกคนเองครับ หาเพื่อนมาไม่เยอะตอนนี้ ทุเรียนไม่เยอะเท่าไหร่ร้อยกว่าต้นเอง กวาดกวาดออกจากโคนนะให้มัน เกลี้ยงๆนะครับ ดอกจะได้ออกเยอะๆนะ เห็นไหมทุกคน อันนี้คือดอกทุเรียนนะทุกคนนะกำลังเป็นตีนโนนะ โอ้ กำลังกวาดอยู่นะครับ กวาดออกจากโคน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ ตัวนี้ตัวนี้ยังครับยังไม่เสร็จ อืมนะ โอเคนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า
เดี๋ยวกูไปซื้อขาตั้งกล้อง
อ่า
ขาตั้งกล้องจับ
ฮะ
สบายเลย
อ่ะ กวาดต้นนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชม <laughs> อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ